ค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องชาวไทย เอฟ ซี น่ารักของคุณแม่ทุกท่านค่ะ ตื่นมาฟ้าสว่างแดดแจ่มแดดจ้าค่ะ ค่ะคุณแม่มีของสวยงามฝากนะคะ ค่ะผ้าตัวนี้ออกโทนสีส้มนะคะ ค่ะตัวจริงจะเป็นสีส้มค่ะแต่ว่าเข้ากล้องมันก็ออกสีออกอ่อนกว่านิดนึงนะคะเป็นเป็นสีส้มค่ะ ค่ะเป็นผ้าเชิงริ้วบ้านไร่ค่ะ เชิงริ้วบ้านไร่ค่ะราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะคะ ค่ะเชิงริ้วบ้านไร่ค่ะรหัสหกค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทค่ะเป็นผ้า ค่ะยกเป็นผ้า ไอหมุนเกลียวค่ะตีเกลียวหางกระรอกค่ะ ค่ะตีเกลียวหางกระรอกแล้วก็เชิงริ้วบ้านไร่ค่ะเชิงริ้วตีนโยงค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะคะเป็นโทนสีส้มนะคะ
สามโล
ค่ะราคาอยู่ที่สามไอหนึ่งพันสี่ร้อยบาทนะคะ ค่ะ
เหียนได้อีกโลหนึ่ง
หางกระรอกค่ะหางกระรอกค่ะ
เอาลูกเห็ดอีกโลนึงอีก
เนี่ยกลุ่มไม่กลุ่มว่า
โอ้อีกสี่โลหรอกัน
ค่ะเป็นผ้าหางกระรอกค่ะตัวนี้ค่ะเอาไปตัดเสื้อก็สวยนะคะ ค่ะผ้าหางกระรอกค่ะตัดเสื้อก็สวยค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะคะเป็นหางกระรอกค่ะตัดเสื้อสวยงามมากค่ะ ลายหางกระรอกค่ะ ค่ะเป็นออกโทนสีเขียวเหลืองไพลนิดหนึ่งนะคะสวยงามมากค่ะเลือดหรูดูเด่นมากค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะคะ ท่านจะไปตัดเสื้อก็ได้ค่ะมันเป็นผ้าแบบผ้าลายผ้าเก่าผ้าโบราณหางกระรอกค่ะ ค่ะหางกระรอกลือซีมนะคะราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะคะ ค่ะเอาไปตัดเสื้อก็เลือดหรูดูเด่นค่ะสวยงามมากค่ะตัดซัฟฟารีก็สวยนะคะ ค่ะเป็นลายขั้นหางกระรอกค่ะ ค่ะออกสีเขียวไพลนิดหนึ่งนะคะออกเหลืองไพลเป็นเหลืองเหลืองไพลนะคะ ค่ะราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทค่ะ
เนี่ยเป็นที่สอนนักเรียนมันสิเสียฟังก่อนเนี่ย อะไรวะ พกปืนนำไม่ถึงคุณครูไปพกปืนนำให้นักเรียนเสียฟังก่อนเนี่ยคุณครูไม่ยิ่ง
คอนเทนต์คอนเทนต์
คุณครูไม่ยิ่งผมเนาะ อันที่เรียนเรียนดีเลยพวกนี้
ค่ะผืนนี้ก็ทำเป็นทอเป็นแบบเอาไปตัดเสื้อก็ได้ค่ะเป็นผ้าตัดเสื้อก็ได้นะคะ ค่ะราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทค่ะเป็นผ้าตัดเสื้อก็ได้ค่ะหางกระรอกค่ะอันนี้เป็นเขียวค่ะ
ทำไมเด็กต้องนี้แหละ ทำไมไม่ทำ
ค่ะเขียวหยกนะคะผืนนี้นะคะรหัสสี่ค่ะ ค่ะเอาไปนุ่งเลยก็สวยหรูดูเด่นค่ะเป็นขั้นหางกระรอกนะคะ ค่ะตัดเสื้อก็สวยค่ะ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทค่ะ
แล้วมันเป็นไทยที่เขาตลกก็ได้มัน เออเป็นหา เป็นเป็นเป็น เป็น
ค่ะผืนนี้ก็รหัสนี้ก็สวยนะคะ สีส้มนะคะ ค่ะรหัสสามค่ะ รหัสสามกับรหัสหกก็ ออกโทนสีเดียวกันค่ะ สามกับหกเป็นสีเดียวกันนะคะ เป็นเชิงริ้วบ้านไร่ค่ะ ค่ะ เชิงริ้วตีนโยงค่ะ เชิงริ้วบ้านไร่ค่ะ ค่ะ ราคา หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะคะ สวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ เชิงริ้วบ้านไร่ค่ะ สวยงามมากค่ะ เชิงริ้วตีนโยงก็เรียกค่ะ เชิงริ้วบ้านไร่ก็เรียกนะคะ ค่ะ เป็นหางกระรอกค่ะ แล้วก็ขั้นเป็นหางกระรอกนิ่มมากค่ะ หนานิ่มค่ะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทค่ะ ค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนนะคะ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทค่ะ ค่ะ สวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะคะ ค่ะ นี่ก็สวยค่ะ นี่ก็ออกโทนสีออก สีเทาๆนะคะ เขียวเทาค่ะ ค่ะ ไปตัดเสื้อก็สวยไปเป็นผ้านุ่งเลยก็ดีนะคะ ตัดเสื้อก็ได้นะคะ ค่ะ เป็นลายตาสก๊อตค่ะ เขาทอแบบตาสก๊อตค่ะ ค่ะ เป็นหางกระรอกค่ะ ขั้นหางกระรอกค่ะ ค่ะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะคะ ค่ะ ไปเป็นผ้านุ่งก็สวยนะคะ ค่ะ ตัดเป็นชุดเลยก็งามค่ะ เป็นชุดเลยก็ได้นะคะ ค่ะ แล้วแต่ท่านจะเหมาะสมนะคะ เงางามมากค่ะ มันเงาขึ้นเงาค่ะ ผ้านิ่มมากค่ะ ค่ะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทค่ะ ค่ะ รหัสสองค่ะ ท่านชอบรหัสไหนก็โทรทักค่ะ ค่ะ นี่ก็หางกระรอกผืนนี้ก็ออกโทนสี ค่ะ ออกโทนสีเทานกพิราบค่ะ ค่ะ รหัสหนึ่งนะคะ ค่ะ มันขึ้นเงาค่ะ ผ้าจะทอขับกันนี่มันจะขึ้นเงาค่ะ โทนสีเทานกพิราบค่ะ ค่ะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะคะ เป็นผ้าตัดเสื้อก็ได้ค่ะ แล้วแต่ความเหมาะสมของท่านนะคะ ค่ะ เอาไปตัดเป็นชุดเลยก็สวยหรูดูเด่นมากค่ะ ออกม่วงค่ะ เป็นเขาจะทอขับกันค่ะ มันเป็นเครือมันจะเป็นสีม่วงแล้วเขาก็เอา มันจะขับสีกันนะคะ ออกโทนสีเทานกพิราบค่ะ ค่ะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทค่ะ ค่ะ รหัสหนึ่งนะคะ สวยหรูดูเด่นมากค่ะ ค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนทักได้ค่ะ น้อมรับตอบทางไลน์ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ ค่ะ สวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ ค่ะ งามเลือดหรูค่ะ งามเลือดหรูดูเด่นมากค่ะ สวยค่ะ ค่ะ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทค่ะ ค่ะเลิศหรูดูเด่นมากค่ะ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะคะ ค่ะเขาเรียกว่าสโลงหวานค่ะ ค่ะ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะคะ สโลงหวานท่านจะไปตัดเสื้อก็ได้ค่ะ ราคา หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะคะ ท่านจะตัดเสื้อก็สวยหรูดูเด่นนะคะ ค่ะ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทค่ะ ค่ะ เป็นสโลงหวานค่ะ ค่ะ ตัดชุดแสกชุดเดทก็ได้ค่ะ เป็นสโลงหวานนะคะ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทค่ะ ค่ะ โทรทักคุณแม่เข้ามานะคะ คุณแม่น้อมรับตอบทางไลน์ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทค่ะ เลิศหรูดูเด่นมากค่ะ เป็นสโรงหวานจ้า ค่ะ นี่ก็มันจะมีอยู่ที่สองสีนะคะ สโรงหวานนะคะ ค่ะ หางกระรอกค่ะ ค่ะ ยกขียกไอเป็นหมุนเกลียวหางกระรอกนะคะ สโรงหวานนะคะ ค่ะ ตัดชุดแสกชุดเดทหรือไปตัดเสื้อก็สวยหรูดูเด่นนะคะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทค่ะ งามเลือหลายค่ะ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะคะ ค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนทักได้ค่ะ น้อมรับตอบทางไลน์ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ ค่ะ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทค่ะ ค่ะ เลิศหรูดูเด่นมากค่ะ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะคะ ค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนก็โทรทักค่ะ อย่าลืมกดติดตาม กดแชร์ กดเป็นกำลังใจช่วยคุณแม่นะคะ ค่ะ เขาเรียกสโลงหวานค่ะ ค่ะ เอาไปตัดเสื้อตัดชุดค่ะ
ภาษาสื่อสาร อันนั้นบ่ได้ภาษามันเลยได้ส่ำนี้มันก็
ค่ะ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะคะ ค่ะ ยกขึ้นมานี่ค่ะ มีอยู่สี่เม็ดนะคะ คุณแม่ถือมาในกำมือของคุณแม่นี่ค่ะ ค่ะ เป็นผ้าสี่เม็ดค่ะ ท่านจะเอาสี่เม็ดก็ได้ค่ะ หรือท่านจะเอาสองเม็ดก็แล้วแต่ความเหมาะสมของท่านนะคะ ค่ะ เป็นมีสโรงหวานค่ะ มันมีอยู่ผืนละสี่เม็ดสี่เม็ดค่ะ ค่ะ คุณแม่จะเอาสี่เม็ดมาสี่เม็ดค่ะ ท้ายนี้ค่ะ คุณแม่ขอขอบคุณพี่น้องชาวไทยที่ให้กำลังใจคุณแม่มาตลอดนะคะ บุญรักษาพระคุ้มครองสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องทุกท่านค่ะ